สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ 18 มิถุนายนครับ 2568 นะครับ เอาละครับวันนี้นะ ตามเวลาบ้านเรานะครับ ประมาณบ่าย 2 โมง นะบ่าย 2 โมง จะมีการประกาศผู้ถือลิขสิทธิ์ใหม่ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ผู้ถือลิขสิทธิ์ใหม่นะเขาจะประกาศครับว่า แพ็กเกจในปีนี้นะฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้แพ็กเกจจะเท่าไหร่ จะราคาเห็นบอกว่าโหย่อมเยาวมาก วันก่อนเปิดตัวบรรดาผู้พากย์ไปแล้วนะ ก็พอเปิดตัวเสร็จแล้วก็คงจะดูซาวแท็ก <laughs> ดูซาวแท็ก <laughs> หลายคนนะก็แล้วแต่ชื่นชอบนะครับเขาถ่ายทอดให้เรา แต่เราเสียตังค์ไงใช่ไหมเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะวันนี้ครับบ่าย 2จะรู้เรื่องนะแล้วก็บ่าย 3วันนี้รู้เรื่องอีกก็คือ โปรแกรมนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 2025 ถึง 2026 จะคลอดประมาณบ่าย 3 โมงวันนี้นะครับเดี๋ยวก็มาไล่เรียงติดตามดูแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้มาคุยกันด้วยว่าแม่สาเหตุที่แท้จริงที่เราพลาดแชมป์ เมื่อฤดูกาลก่อนเพราะอะไรและใครอยากจะเจอนะเปิดสนาม <laughs> อยากจะเจอใครเอาเดี๋ยวว่ากันนะครับวันนี้มีแม่ของกินเล่นมาฝากอีกแล้วนะครับสำหรับหมึกกรุบนะหมึกกรุบมาดูลิ้นนะหมึกกรุบ <laughs> นะครับเป็นเส้นบุกปรุงรสหม่าล่านะอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมเผ็ดพอประมาณเผ็ดพอลิ้นชา <laughs> นะครับเผ็ดพอลิ้นชานะอันนี้จะเป็นสีส้มนี่จะเป็นรสดั้งเดิมเป็นหม่าล่าดั้งเดิมครับเป็นเส้นบุกที่เขานำมาปรุงรสนะครับ ตราหมึกกรุบนะหมึกกรุบนี่เป็นชื่อยี่ห้อเขาหมึกกรุบนะก็เดี๋ยวจะปักไว้ในช่องนะครับเป็นสินค้าแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับไปจับจ่ายดูนะอันนี้มีรสดั้งเดิมนะครับหม่าล่ารสสูตรดั้งเดิมและก็ <laughs> อันนี้สุดแสบ สุดแสบอันนี้ หม่าล่าสูตรรสเผ็ดเผ็ดแบบประเภทที่ปากสั่นละลิก <laughs> แต่ใครที่ชอบเผ็ดนะครับแม่จะต้องจัดนะเขาบอกว่าทุกสายต้องมีหมึกกรุบนะไม่ว่าจะเป็นสายเดียวสายดื่มสายดูดแล้วก็รวมทั้งสายด่วนด้วยพวกอาหารจานด่วนพวกดูดก็พวกไหนอะพวกที่ชอบกินกับพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไงนะแล้วก็สายดื่มก็พวกน้ำเก๊กฮวย <laughs> ประมาณนี้นะครับสายเดียวก็พวกชอบกินคนเดียวชอบอะไรเด็ดเดียวเด็ดเดียวเนี่ยแบบประมาณนี้นะทุกสายจะต้องมีครับอ่ะฝากไว้ด้วยละกันครับสำหรับทั้งสองรสเลยนะ หมึกกรุบนะครับ รสดั้งเดิมหม่าล่าและก็รสเผ็ดจี๊ดจ๊าดสะใจนะครับฝากไว้ด้วยละกันถือว่าเป็นการช่วยที้ฮวยไปในตัวนะครับ ขอบคุณงามๆอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะไปในเรื่องของที่มาสรุปสุดยอดกันนะว่าสาเหตุที่เราแพ้ที่เราพลาดแชมป์เพราะอะไรเอาในเรื่องของนิโก้วิลเลียมล่าสุดก่อน นะครับนิโก้วิลเลียมที่ พวกเราสนใจนักหนานะสนใจนักหนาว่าจะเอายังไงจะเป็นยังไงพี่ที่วยจะเป็นยังไงนะครับเอางี้ตอนเนี้ยนิโก้วิลเลียมติดอยู่เรื่องเดียวครับ เรื่องค่าเหนื่อย นะค่าเหนื่อยแพงชิบหายเลยระดับ 3-4 แสนแล้วก็เป็นระดับ 3-4 แสนที่ หักภาษีแล้วด้วยนะ ที่หักภาษีแล้วด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าการที่จะทะลุเพดานมาขนาด 300,000 400,000 Arsenal เราไม่ทำแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องทำใจในเรื่องของนิโก้วิลเลียมปิดประตูไปก่อนนะคือเราอยากได้แหละนะแล้วพี่น้องก็อยากได้เพียงแต่ว่า มันติดเรื่องค่าเหนื่อยค่าฉีกสัญญาพอสู้ได้แต่ค่าเหนื่อยที่ต้องแบกรับไปตลอดทุกวีคทุกวีคเนี่ยและมันจะทะลุเพดาน พอทะลุเพดานปุ๊บมันจะทำลายระบบที่เราสร้างไว้หมดเลยเพราะนั้นคงไม่เสี่ยงเอามาเอาตั้งแต่คนเดียวเพื่อเอามาทำให้ระบบมันรวนนะครับก็ตอนนี้ก็ปล่อยบาซ่าไปบาซ่ามาช่วงก่อนนี้มีปัญหาเรื่องเงินแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะหมุนเงินทัน <laughs> จะหมุนเงินทันแล้วก็น่าจะได้ตัวไปก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามีก๊อก2ก๊อก3ก็คือแผน B แผน C อยู่ไม่ต้องกังวล นะส่วนอีกรายหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งในรายเรื่องของมาตินซูบิเมนดี้นะครับกองกลางเรอัลโซซิดัดนะถามผมมาหลายครั้งผมอธิบายหลายครั้งวันนี้จะอธิบายเป็นครั้งสุดท้าย นะครับเป็นครั้งสุดท้ายเป็นการยืนยันนะกองกลางเชิงสูงครับมาตินซูบิเมนดี้เซ็นสัญญากับเราคุยกับเรา เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องเผื่อเหลืออะไรแล้วจริงๆ คุยกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเริ่มทำการเซ็นสัญญาวันที่1กรกฎาคม นะวันที่1กรกฎาคมครับทางเรอัลโซซิแดดขอให้การซื้อขายครั้งนี้เป็นเรื่องของงบบัญชีของปีหน้า ปีนี้จะขาดทุนจะอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แหละเขาจะไม่เอาก้อนนี้ที่เราจะจ่ายให้เรอัลโซซิดัด เรอัลโซซิดัดตั้งค่าตัวไว้ค่าฉีกสัญญาไว้51ล้านนะครับเราจะจ่าย59ล้าน ยินดีจ่าย59ล้านแต่แว่วมาว่าจะเป็นการผ่อนจ่ายอันนี้ก็แล้วแต่ที่สะดวกนะไม่ต้องมาหาว่าโอ้ยมีเงินแล้วทำไมคิดตื่นก็เรื่องของกู <laughs> ถูกว่า ต่อให้มีเงินแล้วมีฉลาดหน่อยค่อยๆผ่อนจ่ายเอาเงินส่วนที่ต้องจ่ายไปหมุนทำอย่างอื่นถูกป่ะถูกว่ารวยก็รวยอ่ะแต่ถ้าเผื่อเขาผ่อนกันได้เขาคุยกันได้ตกลงกันได้ตกลงพี่น้อนผ่อนจ่ายนะอาจจะ 2-3 งวดก็ว่ากันไปใช่ไหมแทนที่จะเอา59ล้านตุ้มเอาไปหมุนตรงนู้นตรงนี้ก่อนถูกป่ะ มันมีวิธีนะครับไม่ต้องไปดิ้นแทนเขาเงินเขาถูกไหมเงินสโมสรเขามีหน้าที่เขามี วิธีการที่จะจับจ่ายระบบ Financial ทีม law ทีมกฎหมายเขามีเขาพร้อมที่จะทำให้ทุกสิ่งอย่างให้มันโอเค perfect win-win ทั้งสองฝ่ายสุดนะครับย้ำอีกครั้งครับ จะเซ็นสัญญากันในวันที่ 1 พูดง่ายจะเปิดตัวเพื่อให้รายรับของเรียลโซซิดัดค่าตัวของซูบิเมนดี้จะขอไปเป็นบัญชีปีใหม่ โอเคนะ ไม่คุยแล้วนะครับโยเคเลสตัวของเชสโก้ผมไม่คุยแล้วนะ รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งและตลาดเปิดแล้วเดี๋ยวคงจะฝุ่นอุตลุบแหละนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะอ่ะวันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง ที่เตรียมไว้นะครับสำหรับ ที่บอก วันนี้ครับ เดี๋ยวบ่ายสองนะบ่าย2โมงเนี่ย ทางผู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดใหม่ในฤดูกาลนี้ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับจะแถลง นะจะแถลงเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ไม่ใช่เรื่องของค่าลิขสิทธิ์เรื่องของที่พวกเราจะต้องจ่ายอะในการซื้อแพ็กเกจฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าทั้งหนึ่งฤดูเนี่ย เคาะออกมาแล้วจะเท่าไหร่มีหลายคนบอกโอ้โหถูกถูกแหมเขาไม่ถูกจริงทุวะ <laughs> นะขอให้ถูกแล้วก็มีคุณภาพด้วยโอ้โหจะยินดียังไงก็พร้อมจ่ายอ่ะ ใช่ป่ะยังไงเราก็พร้อมจ่ายนะครับแล้วก็ หลายคนบอกโอ้โหต้องถูกใจแน่อันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับบ่าย2โมงวันนี้รู้เรื่องว่าเราจะต้องเตรียม budget เท่าไหร่ในการที่จะดูในฤดูกาลหน้านะครับและ ช่วงบ่าย3โมงถึงบ่าย4โมงของวันนี้ ทางประเทศอังกฤษครับเขาจะผมก็คงจะเป็นการ random อ่ะนะเป็นการ random คอมเพื่อที่จะกำหนดโปรแกรมฤดูกาลใหม่นะครับปี 2025 2025 ถึง 2026 นะให้จบเพราะว่าอะไรปีหน้าครับ 2026 เนี่ย ฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาจะเริ่มต้นขึ้น นะบอลโลกปีหน้าจะมีเพราะนั้นฤดูกาลนี้จะต้อง ทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะรู้แหละว่าเราจะเปิดสนามกับใคร นะเราจะเปิดสนามกับใครนะครับพี่น้องอยากจะเจอใครอยากจะเจอนอกบ้านหรือจะเจอในบ้านจะเจอใครอยากเจอใครเป็นพิเศษไหมเม้นมาเม้นมา <laughs> เม้นมานะวันนี้รู้เรื่องนะครับอ่ะมาดูแล้วกันสำหรับ ที่เราพลาดท่าในฤดูกาลที่แล้วนะครับโปรแกรมทั้งหมดที่ผ่านมาเราแข่งไปทั้งหมด38นัดนะครับชนะเก็บชัยชนะได้20นะเสมอ14เสมอ14แพ้น้อยแพ้เท่ากับลิเวอร์พูลอ่ะ นะลูกได้เสียเรายิง69ซึ่งน้อยมากๆนะแล้วก็เสียไป34ลูกได้เสียอยู่ที่35ขณะที่ลิเวอร์พูลลูกได้เสียบวกอยู่ที่45เรามีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่10แต้ม ถูกทิ้ง10แต้มอ่ะพูดได้ง่ายนะครับเมื่อดูแล้วสาเหตุลึกๆจริงๆแล้วก็คือ ผลเสมอที่ค่อนข้างเยอะเหลือเกิน เยอะมาก เราเสมอ เป็นอันดับ2อ่ะอันดับ1ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เสมอมากที่สุดก็คือเอเวอร์ตันนะ15 นัด เอเวอร์ตันเสมอ15 นัดนะครับในขณะที่เราเสมอ14 นัดเท่ากับเพื่อนร่วมเมืองลอนดอนเลย คริสตัลพาเลซ ในพูดง่ายๆคือระดับ top five เนี่ยลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีรวมถึงนิวคาสเซิล เขาเสมอกันไม่เกิน10 นัดนะครับลิเวอร์พูลเสมอ9นะแมนซิตี้เสมอ8เชลซีเสมอ9นิวคาสเซิลเสมอ6โอเคเราอาจจะแพ้แค่4ก็จริงแต่ว่าการที่เราหลุดเสมอ14 นัด แทนที่เราจะได้42แต้มถูกไหม14 นัดเนี่ย42แต้มเต็มเรากลับได้เพียงแค่14แต้ม มันหายไปเท่าไหร่อ่ะ ถูกป่ะ หายไปหูเยอะอ่ะ20กว่าแต้มอ่ะ ถ้าเราแปรเปลี่ยนตรงนั้นได้เป็นแค่ ครึ่งเดียว <laughs> แต่มันก็พูดไม่ได้แล้วเพราะมันก็ผ่านมาแล้วนะครับจุดใหญ่เลยที่ เราเสมอเนี่ยพี่น้องเชื่อไหมเราหลุดเสมอในบ้านเนี่ย1 2 3 4 5 นัด หลุดเสมอในบ้านใน5นัดแล้วก็เป็น5นัดที่ไม่ควรหลุดเสมอเลยนะ เชื่อป่ะ ไม่ควรหลุดเสมอและเป็นแมตช์ที่ไม่ควรที่จะหลุดเสมอเลยอ่ะ นะแมตช์ที่3ครับเราเจอไบรตันถ้าใครจำได้แมตช์ที่3เราเจอไบรตันนะเล่นในบ้านเสมอ 1-1 แมตช์นั้น พี่ข้าวดิคแคนไลซ์นะครับถูกไล่ออกจำได้ไหมเราเสมอไบรตัน1-1นะแล้วก็ในนัดที่9ที่เล่นในบ้านเสมอลิเวอร์พูลโอเคเสมอลิเวอร์พูลนี่ถือว่า นะก็เขาก็ถือว่าแข็งแกร่ง <laughs> นะครับเสมอในบ้านเราเนี่ย 0-2-2 นะครับ อีกแมตช์หนึ่งที่ไม่ควรเสมอคือแมตช์ที่เอเวอร์ตันมาเยือนเรา เอเวอร์ตันมาเยือนเราแล้วเราทำได้แค่เสมอ 0-0 นี่แหละโอ้โห บุกเท่าไหร่ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้อะนะครับ แมตช์กับแอสตันวิลล่าอีกเช่นกัน ที่เราเล่นในบ้านและทำได้แค่เสมอ 2-2 โอ้แมตช์นั้นก็ทำให้เสียดาย มากๆนะครับ แมตช์กับ ทาง เบรนท์ฟอร์ดในบ้านอีก เราทำได้แค่เสมอเบรนท์ฟอร์ด1-1ครับและแมตช์ที่34เล่นในบ้านกับคริสตัลพาเลซเสมอคริสตัลพาเลซ2-2เนี่ย แต่อย่าลืมนะช่วงหลังเราขาดตัวหลักนะเราขาดตัวหลักเราขาดตัวของมากันเยสนะครับก็เลยทำให้เนี่ยผลการแข่งขันที่เราต้องเสมอในบ้านถึง6นัด และที่สำคัญไปเสมอในบ้านชาวบ้านเขาอีก8นัด ไปเสมอแมนซิตี้ 2-2 เกือบจะชนะถูกตีเสมอ ในวินาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็บุกไปเสมอเชลซี1-1นะครับ บุกไปเสมอฟูแล่มเนี่ยนะ1-1เนี่ยฟูแล่มเนี่ย ฟูแล่มเนี่ยแสบนะ <laughs> เด็กเราเนี่ยแสบฟูแล่มนะครับแล้วก็บุกไปเสมอไบรตัน1-1บุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ บุกไปเสมอ แมนยูในแมตช์นั้นเราไม่น่าแพ้เราไม่น่าเสมอเลยนะเอาพูดตรงๆไม่ได้ขิงนะ ถ้าเราเล่นแบบเต็มเหนียวนะแต่อย่างว่ามันล้าด้วยนะครับแล้วก็บุกไปเสมอเอเวอร์ตัน1-1นี่แหละ แมตช์เหล่านี้แหละที่ทำให้เราแต้ม6ระเนระนาดเลยอ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณที่แมตช์ที่3ถึงแมตช์ที่9เนี่ย แพ้ชนะ แพ้เสมอแพ้เสมอเลยอ่ะนะครับและการที่เราหลุด4แมตช์ หลุดแพ้4แมตช์เนี่ยแมตช์จากการที่เราบุกไปเยือนบอร์นมัธ เราแพ้แม้กระทั่งบอร์นมัธนะ 0-2 ไปแพ้ก็คาบ้าน บอร์นมัธเนี่ยแสบนะ แล้วก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิล 0-1 อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าบอลใกล้ๆเคียงกันนะครับแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งที่ แหมเจ็บปวดมากก็คือการที่เราเล่นในบ้านและแพ้บอร์นมัธ บอร์นมัธเนี่ยฝากรอยแผลให้เรา2แผลแบบแสบๆเลยนะครับ ทั้งในบ้านนอกบ้านเลยนะฝากไว้แบบรอยแผลแสบๆเลยแล้วก็แมตช์ที่แพ้แบบพลิกล็อกแบบตาตั้งตะลึงตึงตึงก็คือแพ้คาบ้านต่อเวสต์แฮมไป0-1นี่แหละครับ ก็เลยทำให้ แต้มเรา6เขมรตีลังกาโอเคการแพ้4แมตช์มันอาจจะไม่เยอะ แต่ฤดูกาลหน้า ผลเสมอการขึ้นนำและการต้องรักษาสกอร์ให้ได้คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำและผมว่าพี่มิเกลเตต้าจะต้องย้ำให้ดีที่สุดแต่ ด้วยสภาพทีมของเรา ที่มีอยู่ที่เราได้เห็นอยู่ได้แค่นี้ผมโอเคนะครับอันนี้มาชี้จุดได้คือถึงสาเหตุบางสาเหตุที่ทำให้เราพลาดแชมป์ครับก็คือการหลุดเสมอถึง14แมตช์การหลุดเสมอในบ้านตัวเองถึง6แมตช์อันเนี้ย ไปเสมอในบ้านเขาโอเคนะแต่การที่เสมอในบ้านตัวเองถึง6แมตช์6แมตช์เนี่ยมี18แต้ม แต่ได้แค่8แต้มทิ้งไป12คุณคิดดูแล้วกันการเสมอในบ้านตรงนั้นน่ะ เป็นส่วนสำคัญที่เราทำให้เราพลาดแชมป์จริงๆนี่คือบทวิเคราะห์ที่ที้ฮวยนำมาฝากกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเจอใครนัดเปิดฤดูกาลนี้เอาไงดี ถ้าเราเปิดก่อนโดยการเล่นในบ้าน เราก็จะเปลี่ยนฤดูกาลด้วยการที่จะ เป็นออกไปเยือนในนัดสุดท้ายแต่ถ้านัดแรก เราไปเยือนก่อนนัดสุดท้ายเราจะเล่นในบ้านแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เอาจะต้อง เอาแมตช์นู้นมาแข่งก่อนอะไรประมาณนี้มันอาจจะมีเงื่อนไข แต่พูดถึงโปรแกรมเพียวๆเลยก็คือถ้าเล่นในบ้านก่อน แมตช์ปิดฤดูกาลเราจะต้องไปเยือนแต่ถ้าไปเยือนก่อนแมตช์ปิดฤดูกาลเราจะได้เล่นในบ้านยังไงเดี๋ยวตามดูและ นะครับพี่น้องเดี๋ยวอย่างนี้ แมตช์แรกเปิดฤดูกาล ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ meeting โอเคป่ะ จัด meeting กัน นะครับและ meeting เนี่ยผมดูแล้วเป็นถนนสุขาภิบาล3ถนนรามคำแหงชื่อว่าร้านเพื่อนเดี๋ยวผมจะ ไปคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆก่อนละกันว่าแมตช์เปิดสนามครับเปิดฤดูกาลนี่แหละ นะแมตช์แรกเปิดฤดูกาลนี่แหละครับเดี๋ยวเราจัด meeting กันนะร้านนี้ได้แล้ว ร้านนี้ได้แล้วแต่ขอให้รู้วันละกันว่าเราจะเป็นวันไหนจะเป็นศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์ <laughs> นะเพราะว่าโปรแกรมผมจำได้โปรแกรมแมตช์แรกเขาจะเตะคืนวันศุกร์อ่ะเตะคืนวันศุกร์ต่อเสาร์นึกออกไหมจะเตะนั้นคู่หนึ่งนะแล้วก็คืนวันเสาร์อีกคู่หนึ่งคืนวันอาทิตย์อีกคู่อีกคืนวันเสาร์อีกชุดหนึ่งก็คือวันอาทิตย์อีกชุดหนึ่งดูกันละกันว่าเราจะลงล็อกวันไหนนะครับเพราะฉะนั้นนัดหมายล่วงหน้าเลยนะเก็บตังค์กันไว้ แต่ <laughs> คงไม่แพงหรอกไปกินกันที่ฮวยสบาย 400-500 300-400 อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวพยายามจะเซตโปรแกรมให้นะอาจจะมีเป็นน้ำแก๊กฮวย2ขวดแล้วก็มีกับแก้ม1อย่าง2อย่างเดี๋ยวว่ากันนะเราไปแบบสนุกแล้วก็ มีห้องส่วนตัวเป็นห้อง private ด้วยนะครับเป็นห้อง private ด้วยแล้วก็ร้านนี้นะเป็นร้านของศิลปินนี่ <laughs> แอบเอาบอกนิดนึงเป็นร้านของศิลปินนะครับแล้วก็อยู่แถว แยกเสรีไทยชื่อร้านบ้านเพื่อนไป search ดูได้ก่อนเลยนะตอนนี้นะครับนะเป็นการนัดหมายกันแล้วนะครับว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรารู้โปรแกรมแล้วว่าเดือนสิงหาเปิดฤดูกาลวันที่ไหร่เราเจอกันเป็น meeting ครั้งแรกในรอบเกือบ2ปีนะใช่ไหมเกือบ2ปีแล้วกันเพราะฤดูกาลที่แล้วไม่ได้จัดเลยนะครับเพราะนั้นก็ นัดหมายกันล่วงหน้านะใครที่ส่งเสียงมาหน่อยนะว่ามาแน่นอน +1มาหน่อยได้ไหมจะได้รู้กำลังกันนะครับแล้วก็ใครที่แบบมาแน่นอนทักไลน์กันมา TONTCRAB นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ TONTCRAB สำหรับขาเก่ากันที่มีไลน์กันอยู่แล้วก็ ทักทายกันมานะขอไปด้วยคนจะได้หยั่งกำลังกันคร่าวๆนะครับถ้าได้จำนวนเยอะจะได้ต่อรองเรื่องอาหารเรื่องอะไรได้เยอะไงโอเคป่ะนะเป็น private ส่วนตัวจะได้ไปบอกเขาล่วงหน้านะก็คงประมาณนี้ครับวันนี้ตาม2เรื่องคือเรื่องของ เคาะ แพ็กเกจพรีเมียร์ลีกว่าจะตกอยู่ที่เท่าไหร่และ 2 โปรแกรมของ Arsenal นัดเปิดฤดูกาลนัดแรกจะเยือนหรือเหย้านะ <laughs> แล้วก็วันไหนแล้วก็ว่ากันละกันนะครับอ่ะก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ของกินเล่นนะอร่อยอร่อยลูกหนานลูกหนานนะดูบอลไปอาจจะไม่ดูบอลอาจจะดูซีรีส์ก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มีซีรีส์ระหว่างที่บอลหรือว่าอาจจะดูบอลชิงแชมป์สโมสรโลกไปก็ อุดหนุนกดไปในช่องของที้ฮวยนี่แหละครับนะระหว่างที่ไลฟ์ระหว่างที่ระหว่างดูคลิปมันอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะมีขึ้นมานะก็จะมีขึ้นมาว่า ช่องแล้วก็มีเป็นสินค้าอยู่ข้างล่างมีอะไรบ้างนี่แหละก็อยากให้พี่น้องช่วยกดกันแล้วก็เข้าไป support TeeHuay กันด้วยนะครับนี่วันนี้นะเนี่ย มันจะมีขึ้นมาประมาณเนี้ยมันจะมีขึ้นมาตลอดแล้วก็ cap เข้าไปดูได้ tag เข้าไปดูได้ก็สั่งซื้อกันเป็นการช่วยเหลือที้ฮวยด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้สำหรับ หมึกกรุบนะรสดั้งเดิมกับรสเผ็ดจี๊ดจ๊าดนี่ พวกเราต้องมีนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับที้ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และที่ ชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับก็ขอให้พวกท่าน อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วกันครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมเจอใครเดี๋ยวลุ้นกันเนาะ สวัสดีครับ